ฝากติดตามช่องธนวัฒน์ Channel ด้วยนะ นะมีเรื่องราวมากมายให้คุณค้นหาไปดูด้วย ถ้าอยากดูช่องคลอดก็ไปหาโคโยตี้นู่นดู แค่นี้แหละ
ครับสวัสดีครับผมธนวัฒน์ Channel นะครับวันนี้ผมมา ถ่าย เบื้องหลังของไฟนะครับที่เราได้ติดตั้งไปในช่วงกลางวันนะครับเป็นไฟหลอด แอล อี ดี นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สปอตไลท์ แปดสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งเราติดตั้งอยู่ในขณะนี้ติดตั้งอยู่ สามหลอดนะครับด้านหน้าจะเป็นสองหลอดนะครับ ก็คือด้านซ้ายและด้านขวาของบ้านของลุงพลนะครับก็จะมีหลอดไฟ แปดสิบ วัตต์นะครับเป็นหลอดไฟที่เรา ใช้แสงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ทาง เอฟ ซี ได้มอบมาให้กับลุงพลเพื่อที่จะใช้ เป็น เป็นแสงที่ส่องสว่างในช่วงกลางคืนเพราะเห็น เอฟ ซี บอกว่าในช่วงกลางคืนแสงสว่างมันจะน้อยเกินไปนะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า บริเวณที่จุดส่องสว่าง สองจุดเหล่านั้นคือตรงจุดไหนนะครับเพื่อที่จะเป็นการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับทราบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปครับไปดูกันนี่ก็จะเป็นจุดที่ติดตั้งหลอด แอล อี ดี ขนาด แปดสิบ วัตต์เป็นโซลาร์เซลล์นะครับที่เราติดตั้งกันในช่วงกลางวันนะครับ ที่บรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ช่วยกันนะครับ ก็จะติดด้านหน้าอยู่สองหลอดนะครับ นะครับที่เห็นอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ติดอยู่ที่ตำแหน่งของอ่า ที่ด้านหน้าที่จะส่องมายัง บริเวณตู้นะครับเดี๋ยวผมให้ อ่าได้ชมตรงส่วนบริเวณตู้นะครับตัวนี้เป็นหลอดอีกหลอดหนึ่งก็คือด้านหน้าจะติดสองหลอดนะครับ ด้านหน้าโดยรวมของแสงสว่างที่บริเวณหน้าบ้านของลุงพลนะครับ จะเห็นได้ว่าแสงสว่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ จากการที่เราติดหลอดไฟสองหลอด นะครับ ที่บริเวณหน้าบ้านของลุงพลนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดหลังบ้านนะครับที่ส่องไปยังบริเวณ ห้องน้ำของบ้านลุงพลนะครับแล้วก็ติดอีกหลอดหนึ่งนะครับเป็นหลอดที่สามนะครับ เป็นหลอดไฟสปอตไลท์นะครับ ส่องไปยังบริเวณ ห้องน้ำนะครับให้มีความสว่างไสว มากขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของบ้านลุงพลนะครับเราก็ได้ติดตั้ง ในส่วนนี้ไปแล้วนะครับ นี่เป็นหลอดที่สามนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งของหลอดที่สามที่เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราถ่ายจากจุดที่บริเวณของหน้าห้องน้ำมายัง ห้องครัวนะครับ ก็หลอดไฟจะสาดส่องไปยังห้องน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเตือนทุกครั้งที่มีการอัปโหลดวิดีโอขึ้นสู่ YouTube เพื่อนๆก็จะได้รับชมคลิปใหม่จากผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ